คือว่าความต้องการที่จะลดความเหลื่อมล้ำระหว่างสิทธิสุขภาพเนี่ยทีนี้เราจะมาลองคลี่กันดูนะครับว่าสิทธิข้าราชการประกันสังคมกับบัตรทองมันเหลื่อมล้ำกันมากแค่ไหนนะครับดูตัวเลขนี้เลยครับ
ค่ะ
นี่ฮะสิทธิข้าราชการเนี่ยจะมีจำนวนผู้ใช้สิทธิ์5,400,000 คนแต่ว่าค่ารักษาต่อหัวครับพุ่งไปถึง 18,000 บาทต่อคนต่อปีในขณะที่ประกันสังคม
คือผู้ใช้ ค่ะ ผู้ใช้สิทธิ์น้อย
ใช่น้อยกว่าผู้ใช้สิทธิ์มากกว่าข้าราชการประกันสังคมมีผู้ใช้สิทธิ์อยู่ที่ประมาณ12ล้านคนนะครับแต่ว่าค่ารักษาต่อหัวอยู่ที่
ไม่เยอะ
4,900 บาทก็เกือบๆ 5,000 บาทต่อคนต่อปีจะเห็นได้ว่านี่เริ่มจะเห็นความต่างแล้ว
อือฮึ ค่ะ
ว่าเอ๊ะทำไมข้าราชการเนี่ยผู้ใช้สิทธิ์น้อยกว่าแต่ว่าค่ารักษาต่อหัวมากกว่าหลายเท่า
พุ่งมากค่ะ
ทีนี้มาดูครับบัตรทองเป็นสิ่งที่มีจำนวนผู้ใช้สิทธิ์มากเลยนะครับเกือบจะครึ่งค่อนประเทศ46ล้านคนค่าใช้จ่ายนะครับในการรักษาผู้ป่วยสิทธิ์บัตรทองต่อหัวตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 3,800 บาทต่อคนต่อปีน้อยกว่าทุกสิทธิ์เลยครับแต่ว่าดูคนมากกว่าทุกกองทุนเลยเราจะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ประชุมเมื่อวานเขามาคุยกันว่ามันจะเกลี่ยกันได้ไหม
อือฮึ ค่ะ
มันจะรวมกันได้ไหมทำให้ค่ารักษาเนี่ยมันเท่ากันได้ไหมผลปรากฏว่า ไม่น่าจะได้เพราะข้าราชการคงไม่ยอมคุณนุ่น
อา อา ก็ดูสิ กล่องแรกนะคะ
เขาถามว่าทำไมเขามีสิทธิค่ารักษาที่มากไปกว่านี้เนี่ยมันนำมาสู่ความสะดวกสบายในการรักษาที่มันต่างจากคนสิทธิ์อื่นนะครับถ้าเราเปรียบเทียบกันไวๆเนี่ยคนที่ใช้สิทธิข้าราชการจะสามารถไปรักษาได้ทุกที่
ค่ะ
รักษาทุกที่แบบแท้จริงเลยนะครับยกตัวอย่างคนใกล้ตัวผมอย่างเงี้ยคุณย่าเนี่ยใช้สิทธิข้าราชการรักษาโรคปอดที่โรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะครับเป็นโรงพยาบาลเชี่ยวชาญในเรื่องของปอด รักษาเรื่องกระดูกก็รักษาอีกโรงพยาบาลหนึ่งคือเขาเลือกได้เลยว่าเขาจะรักษาโรงพยาบาลไหนแต่ถ้าเป็นสิทธิ์บัตรทองต้องเริ่มที่คลินิก
อืม อืม ค่ะ
แล้วคลินิกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลใหญ่
อะฮะ
เลือกไม่ได้ด้วยว่าโรคนี้ขอรักษาโรงพยาบาลนี้อันนี้รักษาโรงพยาบาลนี้
อ๋อ ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันถามว่าทำไมข้าราชการเขาเข้าได้ทุกโรงพยาบาลเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกรมบัญชีกลางที่ถือเงินสวัสดิการข้าราชการเขาจ่ายเขาเบิกตรง
อืม
มันจ่ายได้ง่ายกว่า
อือฮึ
มันไม่มีปัญหาการเบิกจ่ายซับซ้อนมากกว่า บัตรทองบัตรทองเนี่ยซับซ้อนมากที่สุดนะฮะเวลาพูดถึงการเบิกค่าใช้จ่ายเนี่ยในขณะที่ประกันสังคมก็จะรองลงมา
ค่ะ อือฮึ
นี่คือสิ่งที่จะต้องมาคุยกันในที่ประชุม
ก็เลย อืม ก็เลยเป็นเรื่องของบัตรทองเนี่ย ก็เลยเป็นเรื่องของโรคร้ายที่เหมือนกับว่าจะรักษาได้ทุกที่ง่ายกว่า แต่พอเป็นโรคอื่น ๆ ที่มันมีหลายโรคอะนะ เราก็ไม่สามารถเลือกโรงพยาบาลได้จริง ๆ นะคะ
ใช่ครับเพราะว่าผู้สูงอายุเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เป็นแค่โรคเดียวไงฮะพอเป็นหลายๆโรคเนี่ยเขาก็จะไปช็อปโรงพยาบาลซึ่งไม่ผิดหรอกครับทุกคนต้องการที่จะหายเราไม่ว่ากันตรงนั้นแต่ว่าถ้ามันก็ต้องมาแก้ไขเชิงระบบว่าถ้าทุกโรงพยาบาลมีผู้เชี่ยวชาญที่จะสามารถรักษากันได้เนี่ยมันอาจจะทำให้
อืม ต้องมีการส่งตัว นั่นน่ะสิ
เราสามารถจะเกลี่ยและทำในเรื่องของระบบสุขภาพระบบเดียวได้
อา ทีนี้เมื่อวาน